ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่คือช่วงสอนท่านทำอาหาร แม่บรรยากาศอย่างนี้ไปกินอะไรดีอะไปกินอะไรที่มันมีความสุขดีกว่ากินอะไรที่มันกินแล้วมันมีความรู้สึกว่าอากาศหนาวใช่ไหม
อ้าวอากาศลมหนาวมาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ ต้องกินอะไรที่มันเชงเชงหน่อยมีความรู้สึกดีกินอะไรดีอะ
อุ่นๆ
ใช่ใช่ใช่กินปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวกันแล้วกันโอ้โห เฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยยากขนาดนั้นแต่มันง่ายมันง่ายสำหรับคนที่เขาทำแล้วเขามีฝีมือ ร้านนี้ชื่อว่าท่าเรือภัตตาคาร 1964 1964 นี่เป็นพศที่เขาตั้งนะฮะหมายถึงว่าเป็นคศที่เขาเปิดร้านขึ้นมา 1964 ลองคิดดูมาจนถึงเดี๋ยวนี้
ก็เท่ากับ2507นะถ้านับไม่ผิดเพราะว่าเกิด 1974ก็2517อันนี้ก็ 2507 4อ๋อ47อันนี้57ปี
ใช่ 2507กี่ปีแล้วล่ะ
แก่กว่าหนู
ใช่แล้ว
16 ปี
ใช่แล้วร้านนี้เก่าแก่มากท่านผู้ชมและอาหารเขานะทำแบบมืออาชีพอ่ะเข้าใจคำว่ามืออาชีพเดี๋ยวท่านจะเห็นวิธีการทำมันเป็นมืออาชีพมันเป็นการคิดค้นมาแล้วมันเลยดูง่ายมากเวลาทำแต่ถ้าเป็นมือสมัครเล่นไม่ง่ายแบบนี้วันนี้ก็จะมาสอนเราทำปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสิริออนแสงสุขเอี่ยมจากร้านท่าเรือภัตตาคาร
ครับ
1964 ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสิริออน
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกๆเลยที่จะเปิดร้านนี้ขึ้นมาคิดยังไงตอนแรกเลย
ก็ใช้คำว่าใจรักด้วยแล้วก็
นี่
ใจรักแล้วก็ทั้งตระกูลเราอยู่กับอาหารทะเลมาตลอด
ใช่ไหม
นะคะแล้วก็อากงอาม่าก็ออกทะเลก็จะมีปลาหลากหลาย เมนูที่ติดมาจริงๆเรามีเยอะมากเป็นร้อยๆเมนู
ครับ
นะคะแล้วพูดจริงๆเลยลิ้นมังกรตรงนี้ต้มเต้าเจี้ยวเนี่ย คนจะลืมเราไปแล้วว่าสูตรอากงอาม่าที่ให้ไว้อะ ทำอย่างไรแล้วทำยังไงถึงจะไม่คาวทำยังไงถึงรสออกมานัวได้ขนาดนี้ก็ต้องดูวิธีว่าเราทำกันยังไงแม้กระทั่งการจับปลา
นี่
แม้กระทั่งการทำปลา เสร็จแล้วต้องมาล้างปลาแบบไหนถึงจะไม่คาว
ใช่ใช่ใช่ล้างปลามีตัวสำคัญ
มันมีสูตรของมันใช่ไหมคะแล้วก็ตอนการทำก็ต้องเลือกปลาด้วยไม่ใช่ปลามันคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วปลาตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้คุณต้องปลาตัวเมีย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ต้องเลือกขนาดตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ใช่
ใช่ไม่งั้นไม่อร่อยไม่งั้นไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่
เนื้อมันจะไม่อร่อย
จริง
เนื้อจะไม่อร่อยแล้ว
เงี้ย
ๆใช่
หนูอันนี้ความรู้ใหม่หนูเลย
ก็
อันนี้เราเรียกปลาลิ้นมังกรมันคล้ายๆกับปลาลิ้นหมาไหม
ใช่ มันใช่เลย
มันใช่เลยครับท่านผู้ชม
มันก็คือปลาลิ้นหมาใน่ภาค
ใช แต่ว่าเวลาที่มันอยู่ในเมนูอาหารเขาจะไม่ค่อยเรียกกันว่าปลาลิ้นหมาเขาจะเรียกกันว่าปลาลิ้นมังกรแต่จริงๆมันคือปลาลิ้นหมาแต่ที่สำคัญที่สุดมันมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ค่ะ มังกร ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็มครับ
น้ำเค็ม
น้ำเค็มค่ะ
น้ำเค็มแต่สำคัญ
อ๋อ
น้ำเค็ม
ที่สุดเลยเวลาที่เลือกต้องเลือกตัวเมีย
ใช่ค่ะ
เพราะเนื้อตัวผู้ไม่อร่อยแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เกล็ดก็ไม่เหมือนกันเกล็ดตัวผู้จะสีดำๆแล้วก็หยาบๆ
ใช่ เนาะ
แต่ถ้าตัวเมียเกล็ดมันจะคล้ายๆน้ำตาลเข้มๆแต่ว่าเกล็ดละเอียดแล้วท้องมันจะมีไข่
อ๋อ มันสวย ใช่มันสวยกว่า
เห็นไหมไข่เห็นไหมคะ
ดูดิเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวนี้หาทานได้ยากนะคะ
เห็นเลย ใช่แต่ที่นี่มี
มีทุกวัน
ที่ท่าเรือภัตตาคาร 1964 มีทุกวัน
ค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงใช้คำว่าหอนาฬิกาของจังหวัดสมุทรสาคร
นะครับ นะครับ
เลี้ยวขวาไปนิดนึงก็จะเจอศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฝั่งที่จะข้ามไปท่าฉลอมคือฝั่งของเราคือฝั่งมหาชัยนะคะมหาชัยตรงนี้ก็คือภัตตาคารของเรา
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปจริงๆผมปักหมุดให้เลยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วท่านไปดูได้เลยว่าท่าเรือภัตตาคาร 1964 อยู่ที่ไหนและตอนนี้มันจะปีใหม่อยู่แล้วถ้าอยากจะกินอะไรที่เป็นสิริมงคลกินอะไรที่มันเชงๆกับชีวิตนะ
เชงเชง
ใช่ค่ะ
มันมีความสุข <coughs> ผมแนะนำเมนูนี้
ค่ะ
แต่เขาทำกันอย่างไร
ครับ
มันยากขนาดไหนและทำไมถึงได้บอกว่าสูตรของอากงอาม่ามันจะหายไปถ้าไม่เอามาออกทีวี เขาเอามาออกทีวีเพราะ เขาอยากให้สูตรของอากงอาม่าเขายังอยู่ต่อให้ร้านไหนจะได้ไปแล้วเอาไปทำเขาดีใจหมด
ยังอยู่ต่อไป
ใช่ค่ะ
นี่คือความคิดจริงๆท่านผู้ชมผมถามว่ามันมีเมนูต้องเป็นร้อยๆเมนูทำไมเลือกเมนูนี้เลือกเพราะว่าเดี๋ยวมันหายคนไม่เห็นค่าของมันแล้วมันจะหาย
ค่ะ
ไม่อยากให้หาย
ใช่ดูพร้อมๆกันเลยครับปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวครับ นี่ครับร้านนี่หอนาฬิกาเห็นไหมเห็นไหมก่อนนี่ร้านเขาท่าเรือภัตตาคาร
ค่ะ
2507 อย่างที่ออฟพูดจริงๆนี่ครับนี่ทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้
ครับเริ่มต้นจากน้ำสต๊อก
ก็อยู่ชั้นสี่ น้ำสต๊อกก่อนนะใช้น้ำก้างปลานะคะ
น้ำสต๊อกปลา ครับ
ก้างปลาที่เราแล่ๆเอาแต่เนื้อไปทำใช่ค่ะแล้วก็มาตุ๋นเป็นน้ำสต๊อกให้มันหวานออกมารสชาติร้านอาหารเราไม่ต้องใส่ชูรส
น้ำสต๊อก ครับ ครับ
มันจะนัวของมันเอง
เอาให้เดือดก่อนแล้วก็ใส่ปลาลิ้นมังกรลงไป
ค่ะ ใส่ ใช่ค่ะ
นี่หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะหั่นชิ้นใหญ่ๆตามด้วย
นั่นแหละค่ะคือ ใช่ค่ะ มันจะได้ ตามด้วยขิงซอย
ขิงซอยครับ
นะคะแล้วก็ขิงแว่นก็มีอยู่แล้วในนั้นเดี๋ยวทุบกระเทียมด้วยนะคะ
ทุบกระเทียมลงไป
ค่ะทุบกระเทียมใส่ลงไปรากผักชีค่ะบุเพื่อให้ได้กลิ่นมันออกนะคะ
บุ ครับ
แล้วก็พริกขี้หนู
บุเหมือนกัน
บุเหมือนกันค่ะ
ครับ
เต้าเจี้ยวต้องบดนะคะ
ครับ
บดออกไปแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อจะให้มันนัวๆกับน้ำปลา
ครับ
ทุกอย่างต้องใช้ของดีนะคะ
ครับ
สมุทรสาครอะไรที่ดีที่สุดเราบ้านเอามาหมดอยู่ที่เรา
โอ้ดีดีดีแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะนิดนึง
น้ำ
ครับ
แล้วก็มี
มะนาวด้วย
น้ำมะนาวด้วยเมื่อกี้ใส่ไปก่อนแล้ว
มะนาวหน่อยค่ะขิงแผ่นเห็นไหมคะ
แล้วก็ขิงแผ่น
ค่ะฝ่าจะได้ออกมารสนี้ใช้คำว่าเรา ต้องรื้อฟื้นต้องอาราธนาปู่ย่าตายายสมัยนั้นมา
<laughs>
ใส่ให้เราให้เราได้อรรถรสแบบที่เราเคยกินสมัยอากงอาม่า
ออกมาเสร็จสิ้นแล้วเป็นปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ เจ้าค่ะค่ะ
คุณเห็นว่ามันง่ายไหม
ขอบคุณมากลองชิมดูสิคะ
เดี๋ยวก่อนฮะอย่าเพิ่งชิมนี่ผมจะพูดนี่
อย่างเงี้ยมันง่ายครับหนูมีข้อสงสัยอย่าง
ได้เลย
ค่ะ
ถามได้หมด
ครับพี่สิริอ่อนคือทำไมต้องเลือกใส่ทั้งน้ำส้มสายชูและน้ำมะนาวครับ
คือถ้าน้ำมะนาวเปรี้ยวโดดไป ใช่ไหมคะถ้าน้ำส้มมันก็ไม่ออกมานัวแบบน้ำสองมะนาวกับน้ำส้มเอามาผสมกันแล้วลองทำดูว่าทำไมมันถึงได้นัว
ก็นี่ไงเราที่เขาบอกว่าอากงอาม่าไงเรา เขาก็เคยถามแบบนี้เหมือนกันว่ามันก็เปรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละจำได้ไหมคำนี้ที่เราเคยพูดกับอากงว่ามันก็เปรี้ยว
ก็ ใช่ค่ะ
มันก็เปรี้ยวเหมือนกันน่ะ
อากงอาม่าบอกว่า ลือเข้าใจผิดแล้วสิริออง มันไม่เหมือนกัน วิธีนี้ลือจะทำให้มันไม่เปรี้ยวโดด
ใช่
เห็นไหมฮะผมพูดไปพูดมาออกไปเป็นมอน
ขออนุญาตชิมก่อนนะฮะ
ครับเชิญจิมอะไรระหว่างที่คุณจิมผมจะบอกว่าน้ำสต๊อกที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำสต๊อกปลาแล้วก็ไก่นะครับรวมกันนะรสชาติมันจะได้กลมกล่อมเพราะน้ำสต๊อกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจากร้านแบบนี้เท่านั้น
อ๋อ อ๋อ
นะฮะกระดูกปลาทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ว่าเขาก็เลือกกระดูกปลาด้วยที่จะมาทำแล้วก็ทำกับโครงไก่เพราะฉะนั้นน้ำสต๊อกปลาเขาจึงออกมาเป็นลักษณะเป็นสต๊อกปลาและไก่
ฮะ อ่ะฮะ
เต้าเจี้ยวของเขาเขาต้องเลือกแบบสุดๆมาเพราะเมนูนี้ต้องอร่อยได้ด้วยเต้าเจี้ยวที่หอมและไม่เค็ม
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
หอมแต่ไม่เค็ม
ใช่ค่ะ
ขิงต้องใช้ขิงแก่เพราะถ้าใช้ขิงอ่อนมันจะไม่หอม
ใช่ค่ะ หอมค่ะ
มันจะไม่หอม เรื่องเปรี้ยวบอกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือรสชาติแบบของเขา คุณ
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้จะลองกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวจากท่าเรือภัตตาคาร 1964 นะครับหรือ 2507 นะครับจากสมุทรสาครนะ
ค่ะ
นี่
ค่ะคนจีนแต้จิ๋วเขาจะเรียกอะไรนะ
อุ้ยทำไม
ค่ะ
คุณไตรภพครับตัวปลาคุณไตรภพมีไข่ติดมาไหมครับ
มีสิครับ
มีฮะมีฮะ
ต้องมีนะคะถ้าไม่ใช่มีก็คือไม่ใช่
มีฮะอ๋อมีทุกคนเหรอมีต้องมีทุกตัวฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องมีทุกตัวแบบนี้ฮะต้องมีแบบนี้แล้วปลาลิ้นมังกรหรือว่าปลาลิ้นหมาเราเรียกกันเนี่ยนะฮะผมบังเอิญไม่เชื่อไอ้เรื่อง
เสียดาย จริงๆมันต้องร้อนๆนะคะจริงๆมันต้องร้อนๆ
ฮะ ใช่ใช่มันต้องร้อนๆแต่หมายความนี่ก็ร้อนนี่ก็
ตอนนี้ อุปกรณ์เอามาไหม
ไม่นี่ก็ได้อยู่นะ
ยังร้อนอยู่ นี่ยังร้อนอยู่
คือตัวน้ำหอมน้ำหอ
คือผม
มาค่ะ
มมากนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความเปรี้ยวที่แบบกลมกล่อมประมาณนึงเลยนะแต่ถ้า
ค่ะ
ต้องกินขิงต้องกัดขิงด้วย
ร้อนๆจัดๆนี่มันน่าจะพีคขึ้นไปกว่านี้อีก
ได้รสชาติ
ใช่ค่ะรสชาติจะเพิ่มอรรถรสขึ้นมาเยอะจริงๆน้ำกระดูกซุปของเราใช้น้ำ
อร่อยอร่อยอร่อย
เก่าเต้ยจักรพรรดิที่ร้านก็มีครบนะคะแต่ว่าเมนูเราเยอะมากวันนี้ขอเลือกมา1เมนูก่อนนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอยากให้ทุกท่านตามไปชิมหลายๆเมนู
อืม
ผมขออนุญาตพูดนิดเดียว
เยอะมาก ค่ะ
ท่านกินเต่าเต้ยแล้วใช่ไหมฮะ ผมพูดตรงๆเลยนะฮะ ลิ้นมังกรหรือลิ้นหมาเนี่ยรสชาติ เต่าเต้ยทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้โห
ตัวเนื้อมันนะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะท่านผู้ชมลองไปทานดูก่อนถ้าไม่เชื่อก็ลองดูว่าผมพูดจริงหรือไม่จริง เต่าเต้ยทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยที่สุดเต่าเต้ยไม่มีไข่ ทุกชิ้นอย่างนี้แน่นอนเพราะที่เขาเลือกมาเขาเลือกตัวเมีย
ใช่ครับ ตัวเมีย
แล้วไข่ของเขาแล้ว ที่นั่งยืนอยู่ตรงเนี้ยหรือที่ท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้าน เคยทานไหมล่ะ ปลาลิ้นมังกรเดี๋ยวนี้หาที่ไหนทาน
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีอ่ะ
แล้วเมนูไหนใครเขาทำให้ท่านทานที่นี่มีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสิริออนขอขอบคุณร้านท่าเรือภัตตาคาร 1964 ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดความอร่อยแบบนี้มีที่นี่
ครับ
นี่มีมาตั้งไว้ด้วยนี่ผมไม่ทราบว่ามันอะไร
ปลาทู
ปลาทู
โอ้โห
หน้านี้คือสมุทรสาครนะคะขอแนะนำนิดนึงสมุทรสาครช่วงนี้ปลาทูมันกำลังออกของมันซึ่งตั้งแต่พฤศจิกาปลายเดือนแล้วก็
อ๋อ ก็เลยต้องปลาทู
ธันวามกราเท่านั้นนะคะ
ใช่ มันอร่อยสุดๆเลยช่วงนี้
เนี่ยค่ะอร่อยสุดๆเลยค่ะ
นี่
บอกเลยว่าปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวนี้สูตรพื้นบ้านแต่ไม่บ้านนะคะ
โถ
นี่ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาตลอดครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ แนะนำอาหารสำหรับผู้ที่ป่วยแล้วก็ติดเชื้อโควิด -19
ควรบริโภคผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงควรกินผลไม้เปลือกหนาอย่างเช่นกล้วยหรือว่าแก้วมังกรทีนี้มาดูที่เฮ้ยคุณกินอะไร
กิน ไปดิเจมินิสชีสเค้กครับ ถ้าได้กินเจมินิสชีสเค้กของเธอถือว่าคุ้ม
เราเป็นผู้ชายเรายังชอบความน่ารักของอาหารของเขาเลยอะ
ใช่มันนุ่มมากท่านผู้ชมฮะแล้ว
นิ่มมากเลย
นุ่มมาก
เป็นผมผมไม่ทำ